ฝนตก แต่ <laughs> ไปไหนไม่ได้ฝนตกอะ ฮะ <laughs> กิจกรรมสำหรับวันฝนตกนะฮะที่ Koh Lipe
ไถเฟซค่ะ
นะฮะ เป็นการมาเที่ยวเกาะที่เหมาะสมมาก
ไม่มีอะไรเลยค่ะ ลูกว่าถ่าย YouTube ค่ะ
ไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ฝนตกออกเรือไม่ได้ ดำน้ำไม่ได้ ว่ายน้ำไม่ได้ <laughs> ฝนตกนะครับ
เดี๋ยวมันหาย
อันนี้กำลังจะเดินไปกินข้าวกัน
แต่มันก็ปล่อยๆนะ
นะฮะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวเรื่องมันหาย
เบา
แต่นี่น้ำขึ้นสูงมากเลยนะนี่เนาะขึ้นสูงกว่าเมื่อวานอีก
แสงส่อง ระวังลื่นรอแสงส่อง
เฮ้ยแต่นี่ก็มาแล้วนี่ฝั่งนู้นเริ่มสว่างแล้ว
เออ
ฮะ
เออ
เอาเมื่อวานอดมาดูแพลงก์ตอนเลย
มึงไม่เคยได้ดูหรอกมึงอย่าพูดเลยแป๊ะ
ฮะ
หลับตลอด
<laughs> ตาหลับเปล่า เออระวังนะเดินบนถนนนะ แล้วเดินไปทางฝั่งนู้นบ้างไหมอ่ะ จะไปถ่ายรูปเปล่า ตาหลับเหรอ ระวังเชือกนะ
ระวังอยู่แล้วค่ะ
โอ้
ตรงนี้มันมีเชือก
โอ้ เจ็บ
โอ๊ย
<laughs> มาว่ายมาไม่เป็นไรมีชูชีพ อันนี้เรามาว่ายน้ำดูปลากันเห็นปลาแล้วบอกด้วยนะ เห็นไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องไปแถวนู้นนะ มา
เดี๋ยวเขาขอแตะ
ไปเลย
ได้แค่ก็
ลอยไว้ลอยไว้ลอยไว้ป๊าป๊าอยู่ด้วยไม่เป็นไรลูก ป๊าอยู่ด้วยป๊าอยู่ด้วย เห็นไหมคะ
เห็น
เห็นอะไรคะ อ๋อน้ำยังขุ่นอยู่เลยว่ะแบบนี้ เขาต้องบอกมาสายๆอ่ะ
นี่ก็สายแล้วเหรอ
ต้องตอนบ่ายๆเย็นๆนะน่าจะใสฮะ
อืมไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยขุ่น ขึ้นก่อนไหมอ่ะฮะ
รอแสงมันลงแป๊บนึง
เห็นทราย
เดี๋ยวมาเย็นๆดีกว่า รอน้ำลงก่อน เนาะดูดีเนาะ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย ใช่ป่ะ
ไม่เห็นใช่
<laughs>
เห็นปู
มีปูด้วยเหรอไอ้ยายจะลงแล้ว <laughs> มาแล้ว แล้วใส่เสื้อมาทำไมอ่ะถอดเสื้อสิ ถอดเสื้อมันหนัก
ข้าจะจบ
เอาพ่อเอาแบบนี้ตาเขาจะพายคายักเว้ยมึงไปพายกับเขาไป ตาเขาจะพายคายัก
เห็นปะการัง
วันนี้ไปนั่งคายักกับตาดีกว่าเออยังไม่ต้องนี่หรอกยังไม่ต้องดูตาเดี๋ยวตอนปะ
เห็นปะการัง เห็นปะการัง
ไหนอ่ะ พ่อเขาจะพายคายัก มันมืดมากเลยลูก มองไม่เห็นอะไรเลย
ไปกันเถอะตรงนี้เริ่มน่ากลัวแล้ว
เอาไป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 เอาบายกลับไป ว่ายกลับไป ว่ายกลับไป ว่ายกลับไป
ตรงนี้มีแต่ขยะ
<laughs> ว่ายไปทางนู้น <laughs> มา โอเค มาป้าเกาะป้าเกาะไป
แม่ไปกับหนูเลย
ไปเลย เดี๋ยวแม่ตามไป
ขอน้ำให้
เอาอะไรคะ
เอาที่มาถ่ายรูป
อย่าดึงเชือก ไม่มีปลา มีแต่ปู นี่ลงแล้ว
พี่อยู่เฉย
ป้าแม่ต้องไปเอานะ อันนี้คือเกมป้าแม่ รออยู่ตรงนี้ก่อน รอหลับตาหลับตา
ๆอ่ะหนึ่ง
เอานิ้ววางก่อน
สองเออน่าหลับตาอยู่
ไม่ต้องนับ หลับตา หลับตาแล้วไม่ต้องนับ ป๊าป๊าหลับตา ถ้าได้
เออเอาแบบตะเกียบอันนี้ สาดน้ำมาวะ
ดำน้ำคู่กับหมามีมา ดำมาฝั่งนี้มา ทำไมมันหนีไป
เบา เบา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 
เย้อะไรเหรอ
ต้าเหรอ
ล้างเท้ายัง
อึดจะตายหนูดีอ่ะดูดิ ปากมันแดงไปอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวก่อนนอนกินเขาคุย เด็กเขาคุย